เบื้องหลังออเดอร์ลูกชุบ 1,740 กล่อง จะรอดหรือจะร่วงมารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มจากการตีไส้ถั่ว 3 รอบแบบรวดเดียวพร้อมๆกันค่ะ เริ่มรอบแรก 11 โมง รอบ 2 ตามมาติดๆ 4 โมงเย็นค่ะ ลุ้นมากขอให้เครื่องไม่น็อกจัดไปรอบที่ 3 2 ทุ่มค่ะ พักไส้ให้เย็น รุ่งเช้าเรามาเอาน้องเข้าเครื่องกันค่ะ
คิดไม่ออกเลยถ้าใช้มือปั้น
5,000 กว่าลูกจะใช้เวลากี่วันโชคดีมากๆที่เรามีเครื่องปั้นลูกชุบ
โชค
ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งแรงงานค่ะนำไส้ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว
ลา
ไส้ก็ออกมาเป็นลูกกลมๆให้เราอย่างนี้เลยค่ะ
I love สิ่งนี้ค่ะ
ปั้นเสร็จเอามาวางบนกระบะขนม ขั้นตอนต่อมาเป็นการปักลูกชุบลงโฟมค่ะ บอกเลยว่าขั้นตอนนี้ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะถ้าปักไม่ดี
เพราะ
ตอนชุบวุ้นจะร่วงหมดเลยค่ะ ตัดภาพมาอีกตอนชุบสีเสร็จแล้วนะคะเนื่องจากเราทำในปริมาณที่ใช้สเปรย์พ่นสี
ที คะ การเยอะ
ช่วยให้ประหยัดเวลามากๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปกวนวุ้นเพื่อเคลือบไส้
กวน
เอากวนวุ้น2รอบเลยค่ะวันนี้เริ่มเลยค่ะ
เริ่ม
ชุบวุ้นเคล็ดลับความอร่อย signature ของร้านเราคือวุ้นหนากรอบไส้เยอะหวานน้อย
อร่อย
ชุบประมาณ 6-7 รอบชุบแบบไม่คิดชีวิตค่ะก่อนหน้านี้เราชุบสีแดงเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นตัดแต่งน้องใส่ถาดเตรียมเข้าตู้เย็นค่ะ
ชุบ ก่อน หลัง ใส่
เริ่มเลยค่ะ ขนคนละถาด2ถาดขนลูกชุบไปแช่ตู้เย็น เพื่อให้วุ้นเซตตัว มีความกรอบและหนึบเพิ่มขึ้นค่ะ บอกเลยว่างานนี้เคลียร์ตู้เย็นเพื่อน้องโดยเฉพาะเลยค่ะนำลูกชุบออกจากตู้เย็นเตรียมแพ็คลงกล่อง
เตรียม
ใส่กล่องแล้วน้องก็จะน่ารักปุ๊กปิ๊กหน่อยๆ เกณฑ์พนักงานทุกคนมาช่วยเอาขนมลงกล่อง ขนม 1,740 กล่อง ใส่เสร็จภายใน
ใส่
40 นาทีเนื่องจากเป็นออเดอร์สั่งให้นักเรียนทั้งโรงเรียน
ลูกค้า request ให้แยกเป็นห้อง
ก็ปริ้นไปเลยสิคะจัดลงถุงตามจำนวนแล้วจัดใส่รถเตรียมไปส่ง
จัด นวล
ล้นกระบะตามภาพเลยค่ะ ข้างหน้าด้วยก็เกือบไม่พอ เสร็จเรียบร้อยถึงจุดหมายค่ะออเดอร์เยอะแต่ราบรื่นการแบ่งงานลงตัว
ออ เพราะมี
ขอบคุณลูกค้าสำหรับออเดอร์นะคะ